ค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ คุณแม่ทำตามหน้าที่ทุกวันค่ะ คุณแม่มีคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่มีผ้าไหมมือสองมา ให้พี่น้องชาวไทยได้ดูได้ชมนะคะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ผืนนี้ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ เป็นผ้าสามตะกอผืนนี้ค่ะ เป็นราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะผ้ามือสองเนี่ยค่ะ ของเก่าของโบราณนี่จะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ คุณแม่นี่จะได้มาส่วนมากเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ของเก่าของโบราณนี้ท่านจะ ค่ะ ท่านจะ ทอผ้าไหมนะคะ คนเก่าคนโบราณแต่ก่อนนะคะ ไม่มีเงินซื้อผ้าจากตลาดไปใช้นะคะ ค่ะ ท่านทอผ้าไหมเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมจากเสร็จจากการทำนาก็ ค่ะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าไหมแบ่งลูกแบ่งหลานใช้เองนะคะ แล้วก็นุ่งเองใช้เองค่ะ ค่ะเป็น มันก็ได้ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เพราะว่าท่านเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมเองค่ะ ค่ะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ค่ะ เป็นของเก่าของโบราณนะคะ เป็นมือสองค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ เอาไปตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยค่ะ มันจะนิ่มมันจะพลิ้วหรือตัดกางเกงก็ได้ค่ะ ค่ะผ้ามือสองเนี่ยค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะตัดกางเกงไหมบ้านนี่ค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะ ค่ะสวยทนสวยนานสวยไม่จืดจางสวยไม่ส่างนะคะ แต่ผ้าไหมมือสองค่ะ มือใหม่ก็สวยมือเก่าก็สวยนะคะ ผ้าไหมเนี่ยค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะคลิปนี้นะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะแปดร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะเป็นมือสองนะคะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ค่ะแม่ลักษณ์ย่ายลักษณ์ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ เดินสื่อตามหมู่บ้านนะคะแล้วก็มาผ่านการซักรีดพาลูกพาหลานทำเป็นทีมทำเป็นงานนะคะ ต้องทำเป็นทีมค่ะ มาแล้วก็ซักค่ะ ซักรีดคัดค่ะ มันทำยากค่ะ ผ้ามือสองนะคะ ซักไม่ได้ซักเครื่องนะคะ ต้องมานั่งขยี้ทีละตัวค่ะ ค่ะ คุณแม่กับมาหอดกับมานั่งขยี้ซักค่ะอุ้ยเธอสิแล้วแต่ละผืนเนี่ยค่ะ ค่ะ มันไม่ใช่เครื่องค่ะ ต้องขยี้มือนะคะ ลงเครื่องไม่ได้นะคะ ค่ะผ้ามือสองคุณแม่ถนอมมือนะคะ สวยงามมากค่ะผืนนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ เป็นของเก่าของโบราณแท้ค่ะไหมบ้านผู้ยืนค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ เป็นสีแดงเม็ดบักขามเด้อค่ะเด้อ หนามากค่ะ เพราะว่าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายเก่าลายโบราณค่ะอ้าวไกลๆค่ะซูมไกลๆเด้อค่ะ เป็นสีเม็ดบักขามเด้อค่ะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ สีเม็ดมะขามค่ะ สีมันเพี้ยนไหมคะ ค่ะ เวลาคุณแม่โยกออกมาจะเป็นสีปกตินะคะ แดงเม็ดมะขามคุณแม่จี้ไปแบบนี้ก็บางทีก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ คุณแม่ดูตามภาพนะคะ ค่ะ เป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ ผืนนี้แดงเม็ดมะขามเด้อจ้าเด้อ ค่ะ แดงเม็ดมะขามค่ะ งามค่ะ ไหมมือสองนี่ค่ะ งามหลายค่ะ ค่ะ ผืนนี้คนตัวใหญ่ตัวอ้วนค่ะ แต่ว่ามันเป็นผ้านี่ค่ะ นี่ก็งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะ เอากลับด้านนะคะ คุณแม่จะชี้จุดทุกจุดนะคะ อ้าว นี่ค่ะ กลับด้านค่ะ เพราะว่าท่านตัวอ้วนตัวใหญ่ค่ะ เขามัดหมี่ให้ก็เต็มผืนพอดีนั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่ชอบรับกับคุณแม่ไป เอากรรไกรหนีบออกส่วนที่เกินเนี่ยค่ะ ท่านเอามาต่อว่าท่านตัวใหญ่ท่านไปยากมายากค่ะ แต่ท่านไม่อันนี้ไกลก็ไม่เป็นไรค่ะ ป้ายพับเข้ามาแบบนี้ค่ะ เวลาเรานุ่งค่ะ มันก็มองไม่เห็นค่ะ มันอยู่ด้านในนะคะ ค่ะ หางกระรอกไอ้ไอ้ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ สวยทุกพื้นงามทุกพื้นแจ่มทุกพื้นค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ ในราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยมากถูกมากค่ะ สภาพดีสภาพใหม่ค่ะ ผ้าไม่ผุไม่เปื่อยเป็นผ้าคัดเกรดรองเก้าร้อยนะคะ ค่ะ เกรดรองค่ะ เป็นผ้าเกรดรองนะคะ ค่ะ ไอ้เงินอยู่ในกระเป๋าน่ะ
โอ้ยเสียงแข็งเลย
ค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ พื้นใหญ่พื้นกว้างค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบตรงที่มันส่วนเกินท่านนำมาต่อนี้ กรรไกรหนีบออกค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พื้นใหญ่ค่ะ ผ้าพื้นใหญ่พื้นนี้ค่ะ อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าเกรดดีมากค่ะ ค่ะ คุณแม่จะชี้จุดบอกให้ทุกจุดนะคะ เวลาเรานุ่งเราก็ป้ายเข้ามาอย่างนี้ค่ะ จะเอาไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะ ตัดกางเกงชุดเดรสชุดแสกก็ได้ค่ะ เป็นผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบส่วนเกินตัวนั้นท่านตัดออกค่ะ ค่ะ สภาพใหม่สภาพดีนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ คุณแม่ชี้จุดนะคะ ค่ะ อย่าบูลลี่คุณแม่นะคะ อย่าต่อว่าค่ะ การทำงานพวกนี้อยากให้ได้ดีทุกคนค่ะ แต่ว่า คุณแม่ ซื้อบ้านมือสองที่คุณแม่จะมีหลายพื้นนะแต่คุณแม่ไม่ขายนะถ้าเป็นคุณแม่นะ คุณแม่พับไว้เลยค่ะพับยัดใส่ตู้ไว้เลยค่ะคุณแม่เก็บถนอมของเก่านะคะ ค่ะผ้าผืนนี้ก็เป็นเจ้าเดียวกันรหัสสิบหกเจ้าเดียวกันกับรหัสสิบสี่เมื่อกี้นะคะ ค่ะก็เป็นกลับด้านแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเออท่าน ค่ะผืนนี้ต่อนนิดนึงค่ะ ค่ะนี่ค่ะท่านบอกว่าท่านตัวใหญ่เขามัดหมี่มาให้เต็มอยู่ค่ะแต่ท่านตัวใหญ่ท่านก็เลยเอาส่วนเกินต่อไปอีกนะคะ ค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะเป็นเจ้าเดียวกันนี่แหละค่ะเจ้าเดียวกันนะคะ ค่ะผ้าเต็มสองเมตรค่ะเวลานุ่งเราก็ป้ายพับเข้าข้างในแบบนี้ค่ะมันก็มองไม่เห็นนะคะ ค่ะมันก็ไม่เป็นไรค่ะทุกวันนี้ก็หลายสีหลายซ้อนค่ะเยอะแยะค่ะ ค่ะช่องนางน้ำไหลยิ่งหลายสีค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะสภาพใหม่สภาพดีด้วยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ รหัสสิบหกนะคะสวยงามมากค่ะนิ่มมากค่ะเป็นผ้าราคานี้นะคะ ค่ะคุณแม่ว่าถูกมากนะคะช่วงนี้ไหมกิโลละสองสามพันนะคะ ค่ะเป็นมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตลับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์นะคะสวยค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ตอบแบบนี้นะราคานี้อาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณแม่ก็บอกเขาว่า คุณยาย อย่าเอาราคาเต็มนะคะเพราะว่าผ้าของคุณแม่ ก็มันอย่างนี้แหละค่ะที่คุณแม่ชี้แจงจุดให้ดูนั่นแหละค่ะ ค่ะลดราคาได้ไหมคะ ค่ะท่านก็ลดให้ค่ะคุณแม่ถึงได้มาขายแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะผ้าสามตะกอนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะคุณแม่ใส่ก็มีแต่ผ้ามือสองเนี่ยค่ะชุดนี้มีแต่มือสองหมดนะคะ ค่ะผืนไหนที่เอามาแบบนี้คุณแม่อยากชอบสีคุณแม่ก็เอาไปตัดค่ะ ค่ะอันนี้ก็แปดร้อยบาทค่ะสภาพดีสภาพใหม่ค่ะ ต่อกันเลยค่ะคุณแม่จะต่อให้นะคะ ไม่ไม่คุณแม่จะไม่อัดหลายคลิปนะคะ ค่ะคุณแม่ทำคลิปสายค่ะ ค่ะรหัสสิบสองต่อกันกับรองคัดเกรดที่สามนะคะรองคัดเกรดที่สาม เจ็ดร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะแต่ผ้าเป็นรอยเย็บแบบนี้ค่ะ ค่ะแต่ก่อนท่าน ท่านพับแบบถุงสำเร็จนะคะท่านก็เลยเลาะออกนะคะ ค่ะมันก็ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างบนค่ะไม่มีตำหนินะคะไม่มี ไม่มีผุไม่มีเปื่อยค่ะพวกคัดเกรดนี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะรหัสสิบ สองเจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะต่อคลิปกันเลยนะคะคลิปเดียวกันนะคะคุณแม่ ค่ะถ้าถ้าคุณแม่มาค่ะ บอกราคามาด้วยค่ะ ลูกค้านะคะ บอกราคาคุณแม่มาด้วยนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่มีผ้ามือสองเนี่ยคุณแม่แยกคลิปทำหลายคลิปนะคะ ลายเก่าลายโบราณลายเขาเรียกว่าลายดอกมะลินะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ผ้านิ่มนะคะ ผ้ามือสองนี่จะนิ่มเกรดนิ่มมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเอาไปตัดชุดแสกชุดสวยมากค่ะ ไปตัดกระโปรงก็ได้ค่ะ กระโปรง ค่ะแล้วแต่ท่านจะแปรรูปนะคะ ผ้ามือสองมันนิ่มค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นพรมนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ พรมนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักมากค่ะ ท่านเอาไปตัดเสื้อตัดกางเกง หรือไปแปรรูปแบบไหนก็ดีหมดค่ะ ผ้ามือสองนิ่มมากค่ะ ค่ะผืนใหญ่นะคะ รหัสหนึ่งนี่ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ คนตัวใหญ่ค่ะ น้ำหนักตัวใหญ่มากค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ ท่านจะผ้าสุรินทร์นี่ค่ะ จะผืนใหญ่นะคะ ท่านทำชอบทำผ้าผืนใหญ่ค่ะ เขาเรียกว่าสมอค่ะ สมอหยาดฝนนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเสื้อคุณแม่นี่แหละก็สมอเหมือนกัน คุณแม่ก็ไปตัดเสื้อเหมือนกันค่ะ คุณแม่เอาผ้าพวกนี้แหละไปตัดค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็น ค่ะ เป็นหยาดฝนสมอหยาดฝนนะคะเจ็ดร้อยบาท เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ เนื้อผ้ามีน้ำหนักมากค่ะ เป็นสีแดงเม็ดมะขามนิดนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ รหัสหนึ่งนะคะ ท่านอยากได้ค่ะ เอาไปตัดชุดค่ะ ไปตัดกระโปรงยิ่งสวยงามมาก ตัดกางเกงขาตรงสวยค่ะ ตัดเสื้อซัฟฟารีก็สวยนะคะ ค่ะ นี่ก็เจ็ดร้อยบาทค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นของเก่าของโบราณแท้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ คุณแม่ยืนอยู่ได้ ทุกวันนี้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ค่ะ ค่ะ ให้ความอุดหนุนนะคะ ซื้อกันคนละผืนสองผืนนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยอุดหนุนคุณแม่นะคะ ถ้าค่าถ้ากำลังใจไม่ดียืนอยู่ได้ไม่นานนะคะ ค่ะ ต้องค่ะ กำลังใจดีค่ะ คุณแม่ถึงยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ผืนนี้ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนักมาก มีน้ำหนักมากเลยค่ะ ค่ะ เอาไปตัดกระโปรง ตัดกางเกง ตัดเสื้อค่ะ สวยค่ะ ค่ะ คุณแม่ใส่ก็มีจากผ้ามือสองทั้งนั้นแหละค่ะ ได้ตัดมาแล้วก็ดูดีค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ งานของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะบางทีบางท่านก็ซื้อไปบอกว่าซื้อไปถนอมไว้ของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานดู ค่ะนี่ก็สวยงามมากค่ะนี่ก็ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมีน้ำหนักมากค่ะผ้าผืนนี้ค่ะเป็นสภาพดีสภาพใหม่นะคะอากลับด้านนะคะ ค่ะท่านต่อมาแบบนี้ค่ะ ค่ะถือท่านไม่ชอบท่านหนีบออกก็ได้ค่ะผ้ามันผืนใหญ่นะคะ ค่ะน้ำหนักของท่านท่านบอกว่าท่านร้อยกิโลค่ะมันก็เลยใช้ผ้าผืนใหญ่ค่ะ ค่ะสวยค่ะอยู่ในสภาพดีสภาพสวยนะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าอยู่ในสภาพดีมากนะคะไม่มีคำว่าผุว่าเปื่อยนะคะผุเปื่อยแม่ไม่เอามานะคะ ถ้าผ้าผุผ้าเปื่อยค่ะคุณแม่จะซื้อแต่ผ้าเกรดดีๆมาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะค่ะพรมสมอค่ะเป็นผ้า ท่านนุ่งสองครั้งค่ะก็นุ่งสองครั้งน่าจะใช่ค่ะดูคุณแม่ดูดูสภาพผ้านะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเวลาเราไปนุ่งเราก็นุ่งข้างในคนนี้ก็ได้ค่ะไปตัดเข้าข้างในค่ะเราไปตัดเป็นกระโปรงกางเกงก็ ก็ไม่เห็นค่ะ ตัดพับเข้าไปแบบนี้ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะเพราะว่ามันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนของเก่าของโบราณนี่ค่ะจะเนื้อผ้าหนานะคะ หนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะรหัสห้านะคะจำรหัสได้นะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยงามมากค่ะ พรมสมอพรมพรมค่ะ เขมรเรียกยากนะคะคุณแม่ก็เรียกกับท่านยากค่ะเขมรภาษาเขมรค่ะ พรมสมอ พรมพวกสมอเป็นภาษาเขมรค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสภาพดีสภาพใหม่นะคะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะท่านมีท่านเอาไปตัดแบบไหนก็ได้ค่ะท่านจะเอาไปแปรรูปนะคะหรือจะไปนุ่งเองก็ได้ค่ะ ค่ะตัดกางเกงให้ค่ะตัดกางเกงขาตรงคุณแม่เห็นเขาตัดสวยงามมากค่ะแต่คุณแม่ใส่ไม่สวยหรอกคุณแม่ตัวเตี้ยค่ะ กางเกงขาตรงคนกางเกงขาตรงขออภัยนะคะคนหุ่นหุ่นดีๆหุ่นโปร่งๆนี่ค่ะ ค่ะสูงโปร่งๆนี่ใส่สวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะพรมไอ้พรมเหมือนกันนะคะรหัสหนึ่งนะคะถ้ารหัสมันซ้ำกันก็ ก็ส่งแคปหน้าจอมานะคะนี่ก็เป็นหยาดฝนนะคะ ค่ะสมอหยาดฝนค่ะรหัสหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะนี่ค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะตัดเสื้อเหมือนคุณแม่นี่แหละคุณแม่ก็มาจากผ้าพวกนี้แหละค่ะตัดเสื้อค่ะ ค่ะตัดซัฟฟารีก็สวยค่ะแล้วแต่ท่านจะแปรรูปนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะท่านจะแปรรูปเป็นแบบไหนก็สวยค่ะผ้ามือสองค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะอย่าลืมนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะให้ add ไลน์เข้าหาคุณแม่ค่ะทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะให้ลูกให้หลานของเราทำให้ค่ะเดี๋ยวก็ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ คุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะคุณแม่แจ้งให้ทราบนะคะ ค่ะคุณแม่รับโอนเงินอย่างเดียวค่ะโอนเงินส่งของนะคะเพราะว่าคุณแม่ซื้อของมาขายแล้วค่ะ ท่านซื้อมาเราขายให้ค่ะเราส่งให้นะคะ ค่ะท่านรอรับอย่างเดียวอยู่ที่บ้านเลยค่ะค่าส่งก็ไม่แพงนะคะบวกนิดหน่อยนะคะ ค่ะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะทำกิจการงานอันใดขอให้ ประสบผลสำเร็จทุกท่านค่ะ